สวัสดีค่ะ เราก็กลับมาดูกันต่อใน part คำศัพท์นั่นเอง ใน part นี้คือข้อที่ 6 นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดู 5 ข้อแรกนี่ขอไปกลับไปย้อนกลับไปดูได้เลยนะคะ เป็นคลิปก่อนหน้านี้นะ เป็น part conversation นะคะ ไปลองเช็คดูเนาะ เผื่อพี่เปิ้ลได้บอก trick เล็กๆน้อยๆ เผื่อนำมาไปใช้ในห้องสอบได้นะคะ โอเค ใน part นี้นะคะ ข้อที่ 6 เขาพูดว่า he takes an English course เขาเรียนวิชาภาษาอังกฤษ in order to คำว่า in order to เนาะ แปลว่าเพื่อที่จะนะคะ คำนี้แปลว่าเพื่อที่จะ เพื่อที่จะไปเรียนจุดจุดจุด สมมติว่าเราไม่รู้คำว่า abroad เราก็พอที่จะทายได้ว่าเขาเรียนภาษาอังกฤษไปเนี่ย คงไม่ได้จะเรียนที่ไปเรียนต่อที่เมืองไทย แต่จะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศนะคะ คำว่า abroad ก็คือเมืองนอกเมืองนาเนาะ ดังนั้นที่ไหนก็คือ in อะไรเลย a foreign country นะคะ ตอบข้อที่ 4 คงไม่เรียนที่บ้านเนาะ at home อันนี้ตลกเลยนะคะ 2 in other schools ที่โรงเรียนอื่น ข้อ 3 เป็นในพื้นที่อื่นๆเนาะ in different areas ไม่ใช่ ต่อไป number 7 ค่ะ การออกกำลังกาย is a simple and healthy way to lose weight การออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ง่ายนะคะคำว่า simple และดีต่อสุขภาพนะคะ เพื่อที่จะลดน้ำหนักได้ ทีนี้คำว่าง่ายเนี่ยมีอะไร มี fun easy tired short easy ถูกไหม ข้อนี้ง่ายสมเลยกับคำว่า simple easy นะคะ no brainer นะคะ ง่ายมากนะคะ ต่อไปข้อ 8 ค่ะ ข้อนี้ John has already fixed the car คำว่า fixed แปลว่าซ่อมนะคะ ซ่อมไปแล้วเนี่ย จอห์นได้ซ่อมรถของเขาไปเรียบร้อยแล้ว คำที่ตรงกับคำว่าซ่อมแซมคือคำว่า repair นะคะ คำอื่นๆเนี่ย place ไม่ใช่นะคะ place ที่เป็น verb แปลว่านำไปวางก็ไม่ใช่ move เคลื่อนย้าย washed แปลว่าชะล้างนี่ก็ไม่ใช่เนาะ เวลาเราเจอคำที่เป็นลงท้ายด้วย ed แบบนี้ต้องระมัดระวังในการออกเสียงเนาะ เพราะมันไม่ได้ออกเสียงสองเสียงทุกครั้งไปนะคะ เราค่อยไปเรียนการออกเสียงในคลิปอื่นเนาะ แต่คลิปนี้เราเน้นทำข้อสอบ ข้อที่ 9 คำว่า manager ในบริบทนี้ Robert has been a bank manager for 3 years เขาเป็นผู้จัดการธนาคาร แปลว่าเขาต้องเป็น เจ้านายนะคะ เป็นหัวหน้า ดังนั้นในบริบทเนี้ยคำที่มีความหมายเหมือนกันคือ staff กับ officer ถูกไหมดังนั้นในบริบทของมัน meaning ของมันคือเป็นเจ้านาย ดังนั้นต้องตอบ boss นะคะ ในบริบทนี้ แม้ว่าความหมายมันจะใกล้เคียงกันไปหมดเลยเนาะ ไม่ว่าจะ staff officer worker ที่แปลว่าคนทำงาน แต่เขาไม่ใช่คนทำงานทั่วไป เขาเป็นหัวหน้านะคะ ต้องเป็น boss โอเค ต่อไปข้อสุดท้ายของ part นี้ค่ะ People had to queue up outside the hall to buy concert tickets. คนทำไมเลยต้องต่อคิวยาวเลยนะคะ ข้างนอกหอเพื่อหอประชุมอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อซื้อตั๋วคอนเสิร์ต ทีนี้คำว่าต่อคิว คำว่า queue up คือต่อแถวนะคะ คนไทยเรียกต่อคิวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คำว่าคิวก็คือมาจากคิวตัวนี้แหละค่ะ ตัวไหนดี pick up ไม่ใช่น้องมา sit down ไม่ใช่ wait in line เข้าเขาและแถวแถว line เห็นไหม wait in line ก็คือการต่อแถวเข้าคิวนั่นเองนะคะ make phone calls คือการโทรศัพท์ไม่ใช่เนาะโอเค ดังนั้นเห็นได้ว่าในหมวดนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะคะ ถ้าใครอยากติวที่ยากขึ้นกว่านี้เราก็มีคลิปอื่นๆอยู่เหมือนกันนะคะ เป็นของพี่ๆระดับปตรีแล้วก็ปโทนะคะ ปริญญาตรี ปริญญาโทเนาะ ก็ฝากช่องนี้นะคะ ช่องเล็กๆนี้ไว้ให้เพื่อกับเพื่อนเพื่อนเพื่อนแล้วก็ทุกคนที่สนใจด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ